1ค่ะมาดูเรื่องของคสช.นะคะตอนนี้คสช.ก็ยังคงมีอำนาจในการที่จะเรียกบุคคลเข้ารายงานตัวเพื่อปรับทัศนคตินะคะล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ได้เข้ารายงานตัวที่กองทัพภาคที่ 1 ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงค่ะโดยได้มีการขอความร่วมมือนะคะให้ยุติการแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างความแตกแยกทางการเมืองขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าจะบังคับใช้กฎอัยการศึกเข้มข้นมากขึ้นตามสถานการณ์บ้านเมืองค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการทยอยเรียกนักการเมืองนะคะเข้ามารายงานตัวว่าเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ให้แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างความแตกแยกแล้วก็ย้ำนะคะว่าที่ผ่านมามีการผ่อนผันการบังคับใช้กฎอัยการศึกแต่ว่าต่อไปนี้จะเข้มข้นขึ้นตามสถานการณ์ฟังเสียงท่านนายกค่ะ
แล้วเขามาท้าทายอยู่แบบนี้ได้ไหม ที่ปล่อยมาทุกวันทุกวันทุกครั้งนี่ก็เยอะเลยนะ แล้วจะทำต่อไปอีกหรือ ไปเรียกมาอีกคุณพิชัยอีกคนนึงตอนเป็นรัฐมนตรีไม่เห็นทำเนี่ย
ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะนายจาตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ได้เข้ารายงานตัวต่อพลโทกัมปนาทรุดดิษฐ์แม่ทัพภาคที่ 1 โดยนายจาตุรนต์ค่ะกล่าวก่อนเข้าพบว่าการเข้าพบในครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่าบ้านเมืองต้องการความคิดเห็นจากทุกฝ่ายรวมทั้งการวางกฎกติกาต่างๆด้วย ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้กล่าวถึงการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เรียกนักการเมืองเข้ารายงานตัวว่าเพื่อขอความร่วมมือให้หยุดการพูดหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไว้ก่อนโดยขอเวลาให้รัฐบาลดำเนินการตามโรดแมปแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งต่อไปค่ะ